โอเคครับ มาเปิดกันอย่างนี้เลยนะ เปิดกันในเกมนะ หลังจาก 1 วันหลังจากที่ดาวนาเมกระเบิด ผู้ชายปริศนาก็คือทรังนะครับ มาเตือนโกคูว่า อีก 3 ปีเขาจะเป็นโรคหัวใจประมาณนั้นนะ แล้วก็ มีมนุษย์ดัดแปลงเกิดขึ้นนะครับผม ส่วนคนแก่นั่นก็คือดร.เกโร่แล้วก็ หน้าเหมือนอะไรวะ ซาลาเปานั่นก็คือหมายเลข19ครับผม นะ ก็สองคนนี้เป็นมนุษย์ดัดแปลงนะครับ แต่ดร.เกโร่นะเป็นคนพัฒนา มนุษย์ดัดแปลง19นะ คือมันจะมีหลายตัวนะ โอเคก็ต่อใครคือทั้งคือ ลูกชายของลูกชายเบจิต้านะที่มาจากอนาคตนะ เป็นคนละจักรวาลนั่นเองนะประมาณนั้น แต่ดูเหมือน เกมนี้จะตัดเนื้อหาตรงนั้นออกไปนะเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อะไรวะโดนอีกแล้วโอ้โหจะตายแล้วเนี่ย มันแรง แรงมาก โอ้โห เฮ้ย โกงไปวะนี่ เฮ้ยโกงไปไหมเนี่ย เฮ้ย บ้านะ โกงเกินแป๊บนึงนะ โกงไปไหมวะ ฮะ หมายเลข19พลังคือเตายึดเคลื่อนย้ายได้พริบตา คือ ข้อดีของมันก็คือพวกมนุษย์ดัดแปลงเนี่ยมันจะไม่มีวันเหนื่อยเว้ย มันก็สามารถดูดพลังชีวิตของใครก็ได้นะ ประมาณนั้นนะ เอ๊ะไม่ใช่พลังชีวิตมันคือพลังนะ คือถ้าดูเสร็จก็เป็นแบบเมื่อกี้เลยเนี่ยพลังหมดแล้วก็ตาย ประมาณนั้น โอเคจะเอาจริงละเมื่อกี้ พร่ำอะไรกันนิดหน่อย นะเป็นการแนะนำเนื้อเรื่องนะ ว่าให้ลูกชายเราโดนอัดไปคนเดียว พลังเคลื่อนเตาเคลื่อนย้ายได้พริบตา ไปช่วยโกฮันนะคนนี้คือดร.เกโร่นะเป็น อยู่ในองค์กรเรดริบบอนนะครับผม ก็คือ เขาเถื่อน เขาเป็นคนเถื่อนก็คือ เรดริบบอนเนี่ยจากตอนเด็กที่โงกุนไปทำลายมาใช่ไหมคือ เกือบสิ้นซากแหละ แต่ยังเหลือบางคนเช่นดร.เกโร่เนี่ยเป็นฝ่ายครับทำมนุษย์ดัดแปลงประมาณนั้นนะพลังคือต่อเคลื่อนย้ายในพริบตา แม่งไม่โดนโอ้โห เดี๋ยว ต่อยธรรมดาก็ได้ ย่าจ้า ตายไปซะ โอ้โหแรงบีกันเลยนะมันเก่งจริง บลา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  คือโงกุเนี่ยมัน ก็มันจะรักษาโรคหัวใจยังไม่หายขาดประมาณนั้นนะ ก็เลยล้มไปอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ ขอระบายสักเรื่องได้ไหม ก็คือ part ที่เป็นซุปเปอร์ไซย่าน่ะไม่ติดลิขสิทธิ์ โอ้โห คือแบบอะไรวะ คือ part ที่ควรจะติดลิขสิทธิ์เจ้าชายเบจิต้านะ มันไม่ติดมันติด part นี้ มัน part ที่สำคัญ คืออัดใหม่มันก็ยังไงอยู่นะ มันสำคัญไงทุกคน มัน part ที่สำคัญที่สุดนะประมาณนั้น คือมันติดลิขสิทธิ์ โอเค เราเรียนรู้จาก ความผิดพลาดในครั้งนั้นคือผมจะไม่ใส่เสียงเพลงนะ นอกจากไม่จำเป็นนะ คือถ้าผมอัดมาแล้วเนี่ยมัน ไม่มีเสียงเกมเข้ามาเลยผมจะใส่นะครับแต่ถ้ามีก็จะไม่ใส่แล้วเพื่อป้องกันลิขสิทธิ์ด้วยแหละ ประมาณนั้นนะ โอเค เลิกบ่นแล้วมาเข้าเรื่องกับ หมายเลข19กันนะครับคือ หมายเลข19เนี่ยถ้าตามอนิเมะนะตายเพราะ เบจิต้านะผม คือมันดูพลังของเบจิต้าและเบจิต้าเนี่ยเป็นคนที่พลัง เหลือล้นมากนะครับดูจน overload กันเลยทีเดียวแล้วก็ตู้มเกิดเป็นกูคัน เดี๋ยว ส่วนเบ จิต้าเนี่ยเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ไงก็ คือทั้งเนี่ย มาก่อน เขาเรียกว่าอะไรวะ เอาเป็นว่า ทั้งเนี่ยมาเตือนโงกุลใช่ไหมและเบจิต้าก็รู้ด้วยเพราะอยู่ใกล้ๆกัน นะ ก็เลยทำให้เบจิต้าเนี่ย ไปฝึกจนเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้นะ โอเคต่อกันเลย เราไปจัดการดร.เกโลกันเถอะ เกโลชื่อเหมือนกบ ไม่ใช่นะ ดร.เกโลนะ ก็มันจะแบ่งเป็น2 part ใหญ่ๆคือ part ของหมายเลขมนุษย์ดัดแปลงกับ part ของเซลล์นะประมาณนั้นนะ ส่วน part ของ มนุษย์ดัดแปลงเนี่ยผมว่าน่าจะมีไม่เกิน5ประมาณนั้นนะ ว่าส่วนใหญ่นะภาคนี้มันจะเน้นไปที่เซลล์มากกว่านะครับ ส่วนเซลล์คือตัวอะไรนะติดตามผม ติดตามนะผมเดี๋ยวรู้แน่นะตัวอะไร จ้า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  What Big Bang Attack แม่งไม่โดน กันได้อยู่ แทงศอก ต่อยต่อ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  ย่อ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  ย่อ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  โอเคนะครับอีกไม่กี่ part เกมนี้ก็จะจบแล้ว ส่วนถ้าถามผมว่าเกมจบแล้วทำไงต่อ ไม่รู้นะ ไม่รู้เลยส่วน Terraria มันก็ คือถ้ามันอัปเดตเป็น 1.14 เมื่อไหร่เล่นแน่นอนนะไม่ต้องห่วง ว่าทำไมไม่เล่น Terraria ด้วย ว่ามันไม่มีอะไรน่าทำนะทุกคนคือผมสอน คลิปที่ผมสอนเนี่ยมันมีคนสอนไว้หมดแล้วยกเว้นดาบอาคิลีนะอาคิลีเนี่ยผมคิดสดเองเลย นะไปดูคลิปจากฝรั่งโอ้ช่างมันเลย พูดไปเรื่อยเปื่อยหมดเลยโอเค เรียบร้อยนะจ๊ะ แรงเอว <laughs> หมายเลข17 18ตื่นขึ้นแล้ว โอเคสำหรับ part นี้ก็บ๊ายบาย.